อีกไม่กี่วันก็จะครบรอบ สาม ปีนะครับกับการที่น้องอุ๋งอิ๋งมาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่สิ่งที่ เอฟ ซี ยังคงมอบให้ก็คือกำลังใจที่ล้นหลามอยู่เสมอ เห็นได้จากไลฟ์สดเมื่อคืนครับ เพียงไม่กี่ชั่วโมงมาลัยครบรอบ สาม ปี หนึ่งแสนแตกทำเอาเด็กน้อยดีใจจนเสียงหลงเลยแหละครับ
อินเตอร์มาแล้วพี่นโมมาแล้วแม่โอโมมาแล้วใช่ไหม
อย่าบอกนะ
อะไร
แม่นบอก
เนี่ยแตกแล้วตัวเนาะ
แตกแล้วโอ้ตายตายอุ๋งอิ๋งเธอทำได้แล้ว โอ้โหขอบคุณค่ะแสนแตกแล้วใจมากเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ support เด็กหน่อยน้อยๆเด้อค่ะเด้ออุ้ยเขิน
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับอย่างที่ เอฟ ซี ทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ก็จะครบรอบ สาม ปีนะกับการที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับก็ถือว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็น่าจะได้รู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลายๆคนนะน่าจะได้รู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันที่ สิบสี่ หรือ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านทางอ่า YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันนั่นแหละครับที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเดินทางมากับแม่ใส่เสื้อสีขาวกางเกงดำแล้วก็แม่หน่อยใส่เสื้อกีฬาสีเขียวมาสมัครกับบอสโจยมนินทร์อยู่หลังเวทีที่จังหวัดศรีสะเกษนั่นแหละทุกคนเวลาผ่านไปเร็วมากทุกคน สาม ปีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากจริงๆหน้าที่การงานบ้านเรือนรวมไปถึงฐานะที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็สร้างเนื้อสร้างตัวมาได้จนถึงทุกวันนี้เป็นความภาคภูมิใจของ เอฟ ซี แฟนคลับอยู่ไม่น้อยเพราะว่าร่วมกันเชียร์ร่วมกันดันร่วมกันส่งกำลังใจกันล้นหลามมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นวันไหนอะไรยังไงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีมาลัยทุกวันจริงๆแม้จะเป็นวันหยุดเงินก็เข้าบัญชีหลายๆคนเคยคิดแบบนี้หลายๆคนเคยรู้สึกแบบนี้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะไปได้ไกลแค่ไหนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะดังได้นานแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็นี่แหละครับรบคำสบประมาทของใครหลายๆคนนะบางคนบอกว่าน้องจะดังแค่เดือนสองเดือนบางคนบอกว่าน้องแค่ตกใจดังอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วความดีความเก่งแล้วก็คุณภาพของเนื้องานรวมไปถึงการปฏิบัติตัวประพฤติชอบชั่วดีนั่นแหละครับส่งผลทำให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังคงมีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี รักและเอ็นดูมาจนถึงทุกวันนี้และไม่อีกกี่วันนะและอีกไม่กี่วันวันนี้วันที่เท่าไหร่แปดวันนี้วันที่เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองก็อีกอีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ทุกคนก็จะครบรอบสามปีไวมากแล้วก็เกิดเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็น่าจะมีความ สุขความทุกข์ความเศร้าเขาน้ำตากับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาตลอดสามปีเช่นกันนั่นแหละครับน้องทุกข์เราทุกข์น้องสุขเราสุขน้องดราม่าเราไม่สบายใจมันเกิดขึ้นอยู่ในหัวใจของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อยู่ตลอดสามปีมันก็เลยรู้สึกแบบย้อนคิดไปว่า เอ๊ะมันเร็วขนาดนี้เลยเหรอสำหรับเด็กน้อยคนหนึ่งนะที่เพียงแค่อยากจะเดินตามฝันอยากจะเป็นนักร้องหมอลำอยากจะได้เงินหลักร้อยหลักพันเอามาจุนเจือครอบครัวไม่ได้คิดว่าหนูจะโด่งจะดังไม่ได้คิดว่าจะต้องมาไกลขนาดนี้ไม่คิดว่าจะได้รับการเอ็นดูจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ขนาดนี้แต่สุดท้ายแล้วมันเกิดขึ้น เกินฝันไปแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีแค่เพียง การ control ตนเองเท่านั้น อยู่ในศีลในธรรมอยู่ในกระแสยังไงให้มีคน รู้จักมักคุ้นแล้วก็มีคนศรัทธาในคำว่าศิลปินซึ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นแบบอย่างของใครหลายๆคนจริงๆอย่างที่นนเคยเล่ามาหลายๆคลิปนั่นแหละครับว่าหลายๆคนอยากเป็นเหมือนอุ๋งอิ๋งหลายๆคนมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลแต่ก็สุดแล้วแต่บุญวาสนาจริงๆบางคนมาปุ๊บดังปั๊บบางคนมาดังได้แป๊บเดียวแล้วตกใจดังบางคนมาดังพอได้แสงแล้วก็ไม่อยู่ในครรลองคองธรรมเป็นเกเรไปอะไรยังไงมันก็หลายๆอย่างที่เราเคยเห็นเคยผ่านมาหลายๆคนก็ใช้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นทางผ่านหลายๆคนก็คิดว่ามาเกาะกระแสอุ๋งอิ๋งอะไรอย่างเงี้ยมันปฏิเสธไม่ได้จริงๆมันเกิดขึ้นแบบนั้นแต่ว่านั่นไม่ได้บอกว่าเด็กคนไหนอะไรยังไงมันรู้สึกเป็นความฝันนั่นแหละ ก็ภาพภาพก็ภาพรวมนั่นที่อยากจะสะท้อนก็คือ มันปฏิเสธไม่ได้จริงๆที่หลายๆคนที่เข้ามาอยู่ในวงการหมอลำณปัจจุบันอยากจะทำให้ได้อยากจะมีให้ได้อยากจะเป็นให้ได้เหมือนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่ก็สุดแล้วแต่บุญวาสนาจริงๆที่มันจะนำพาแล้วก็หนุนนำค้ำชูมาจนถึงทุกวันนี้หรือไม่แค่นั้นเองนนพยายามที่จะสื่อสารว่านี่แหละ หนึ่งเลยบุญบารมีสองเลยการประพฤติชอบชั่วดีชั่วดีสามเลยก็คือสิ่งที่น้องยังคงรักศรัทธาแล้วก็ให้ใจศิลปินให้ใจ เอฟ ซี แฟนคลับของตนเองเนี่ยมาโดยตลอดส่งผลทำให้มัน สามปีไม่ได้นานและสามปีผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะมากสำหรับตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จาก คนที่เคยนอนข้างคอกวัวจากคนที่เคยโดนดูถูกมาตลอดชีวิตจากคนที่ไม่เคยมีเงินมีทองใช้ มาสู่ความมั่งคั่งและพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ยังคงรักและศรัทธาอยู่เหมือนเดิมไลฟ์สดเมื่อคืนครับก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศกันเป็นการร้องเพลงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหลายๆอย่างบาง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ร้องทั้งลูกทุ่ง ร้องทั้งเพลงใต้ร้องทั้งเพลงเหนือร้องทั้งเพลงอีสานแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เป็น ใช้คำว่าเป็นอะไรเป็น เป็นกำลังหลักในการโอนมาลัยก็มากันครบแม่กาโมแม่อิเตอร์พี่น้ำโมพ่อฮักสกลพ่อฮักสุรินทร์ อ่าอีกหลายๆอย่างที่มาเราก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศการโอนกันและสุดท้ายแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพอรู้จังหวะรู้ว่าตัวเองเนี่ยจะได้มาลัยแสนแตกแล้วไลฟ์สองชั่วโมง มันเป็นมุมมองของการสู้ชีวิตอยู่อย่างหนึ่งนะตรงที่ว่าน้องน่ะไลฟ์เองคนเดียวมีเพียงพ่ออาชิตะที่อยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องก็ทำของน้องได้น้องก็รู้สึกว่านี่แหละ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยไม่ทิ้งไม่ปะไม่จากน้องไปไหนอะไรประมาณเนี้ยแล้วสุดท้ายก็มีแคปชั่นซึ้งๆมาโพสให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันนั่นแหละเมื่อคืนที่ผ่านมาเราก็จะได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโพสต์แล้วเป็นการโพสต์ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี จริงๆที่ไม่ทิ้งหนูไปไหนอะไรยังไงเป็นแคปชั่นแบบเล็กๆน้อยๆนะแต่อ่านแล้วรู้สึกกินใจน้องอิ๋งบอกว่าขอบพระคุณยอดมาลัยไลฟ์วันนี้นะคะแสนแตกแล้วหนูดีใจที่พ่อพ่อแม่แม่ คอยสนับสนุนหนูในทุกด้านดีใจที่พ่อพ่อแม่แม่ฮักแพงหนูอยู่ตลอดหนูฮักพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยจ้าเนี่ยมันเป็นคำพูดที่ไม่ต้องปั้นแต่งไม่ต้องมาประดิษฐ์คำอะไรมากคิดอะไรก็พูดมาอย่างนั้นมันก็เลยเนี่ยได้ใจพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี และสุดท้ายแล้วก็เกิดขึ้นจริงๆสำหรับมาลัย ครบรอบสามปีนะนั่นก็ได้เข้าไปดูไลฟ์สดประมาณสักครึ่งหนึ่งแหละเพราะว่าติดธุระปะปังก็เลยไม่ได้ดูไลฟ์สดอุ๋งอิ๋งเพชรแพงจบแต่รู้สึกว่าความอบอุ่นมันเกิดขึ้นอยู่ในไลฟ์สดเป็นอย่างมากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ให้ความรักให้ความเอ็นดูโอนมาลัยน้ำใจกันด้วยความที่รักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆและน้องก็สู้มากพ่อนนท์ไม่อยู่ไม่มีใครที่จะมา entertain ไม่มีใครที่จะมาพูดคุยพบปะเพื่อที่จะเป็นมุกอะไรหลายๆอย่างแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เอาอยู่สอง สอง สองชั่วโมงกว่าๆนะที่ได้ไลฟ์กันแต่ว่าก็ไปดูย้อนหลังไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าพ่อเอกนั้นลบไปแล้วน่าจะเป็นเพลงที่ลิขสิทธิ์เยอะเพราะว่าก็คือวัดกันไปเลยเพราะพ่อแม่ เอฟ ซี อยากฟังเพลงไหนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องให้ฟังมันก็เลยเกิดขึ้น หลายๆอย่างเนาะเป็นภาพบรรยากาศกันก็เลยอยากจะหยิบยกมาเล่านั่นแหละแสดงความยินดีกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยเพราะว่าครบรอบสามปีแล้วแล้วก็สัญญาห้าปีแล้วก็จับตาแหละว่าอะไรจะยังไงต่อแต่สุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่าเด็กคนเนี้ยเป็นคนที่ไม่ลืมบุญคุณคนแล้วก็เป็นคนที่กตัญญูรู้คุณรู้กตเวทีก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะออกมาในรูปแบบไหนแล้วก็เพลงก็ใกล้มาแล้วพบหมออยู่หน้าห้านพ่อโจก็เริ่มให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเร่งสคริปต์แล้วแล้วก็จะได้อัดเข้าห้องอัดแล้วก็อาจจะได้มาปล่อยให้มันมีกระแสขึ้นมาอีกแค่นั้นเองครับคลิปนี้ไม่ได้มากครับก็อยากจะมาเล่าเรื่องราวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะครบรอบสามปีแล้วนะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เรารู้จักกันมาด้วยก็แสดงความยินดีกับอุ๋งอิ๋งแล้วก็ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แทนอุ๋งอิ๋งอีกทีหนึ่งที่ยังคงรักและศรัทธาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับแน่นอนครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวหรือว่าน้องนนท์นี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ